สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชลทรัพย์ชัยมา แพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์การเดินทางและการท่องเที่ยวและอายุรศาสตร์เขตร้อน วันนี้หมอจะมาพูดเรื่องโรคฝีดาษวานร หรือ Mpox Mpox เป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน ซึ่งมีลิงและสัตว์ฟันแทะเช่นกระรอกเป็นรังโรค โรคนี้เป็นโรคประจำถิ่นในแอฟริกากลางและแอฟริกาตะวันตก ในปี 2565 มีการระบาดนอกแอฟริกา และพบมากในกลุ่มชายรักชายในยุโรป จึงมีการประกาศภาวะฉุกเฉินทางสาธารณสุขระหว่างประเทศหรือ Public Health Emergency of International Concern จากนั้นมีการควบคุมโรคและจำนวนเคสจึงลดลงในปี 2566 อย่างไรก็ตามโรคนี้สามารถแพร่ได้ในทุกเพศสภาพ โดยเฉพาะบุคคลที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกัน หรือมีการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วย ภายในช่วง 2 ปีที่ผ่านมามีจำนวนเคส Mpox ประมาณ 100,000 เคส อัตราการเสียชีวิตจากโรคนี้อยู่ที่ 1 ใน 500 คนที่ติดเชื้อ อาการเด่นของโรค Mpox คือ ไข้ ผื่นเจ็บ และต่อมน้ำเหลืองโต อย่างไรก็ตาม ผู้ป่วยมักจะได้รับการวินิจฉัยหลังมีผื่นขึ้น ซึ่งผื่นจะมีลักษณะเด่นคือขึ้นตรงบริเวณใบหน้าแขนขามากกว่าลำตัว หากมีผื่นขึ้นตรงบริเวณอวัยวะเพศจะมีลักษณะคล้ายโรคเริม จึงควรได้รับการตรวจ PCR เพื่อได้รับการวินิจฉัยที่แม่นยำ ปัจจุบันประเทศไทยยังไม่มีวัคซีนป้องกัน อยากให้ทุกท่านดูแลสุขภาพตนเอง และหากมีข้อสงสัยสามารถเข้ามาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์ได้นะครับ